สวัสดีค่ะ พบกับ BSJ Music Contest ค่ะ 2024 ตอนนี้เราอยู่กับวง
สวัสดีครับพวกเรา
เอาเข้าใหม่ครับ
EMERGENCY ครับ
เอาใหม่นะนะ5 4 3 2 1
สวัสดีค่ะ พบกับ BSJ Music Contest 2024 ตอนนี้เราอยู่กับวง
Emergency ครับ
เดี๋ยวให้ทุกคนแนะนำตำแหน่งแล้วก็สมาชิกของตัวเองได้เลย
เริ่มจากผมเลยนะครับ ผมเป็นมือคีย์บอร์ด
เก็บไว้นะโอเค
เริ่มจากผมเลยนะครับ ผมเล่นมือคีย์บอร์ดและก็เป็นมือนักร้องนะครับ
ครับผมเล่นคลาริเนตครับผม
ชื่อด้วยชื่อด้วย
ชื่อคิวเล่นคลาริเนตครับ
ครับผมชื่อเลียวนะครับเล่นตำแหน่งเบสครับ
ผมชื่อออฟครับ เล่นกลองชุดครับ
ผมครับผมกันมิวสิกครับผมเล่นเป็นมือกีตาร์ครับ
ผมชื่อปอครับเล่นเป็นทรอมโบนครับ
แล้ววงนี้เนี่ยคิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดในวงคะ
แน่นอนครับว่าต้องเป็นผม
ผมดิ
แล้วทำไมเนี่ยถึงชื่อวงนี้คะมีความหมายอะไรไหม
ต้องให้คุณกันมิวสิกเล่าครับ
คือวงนี้เป็นชื่อวงที่ผมเคยใช้เมื่อตอนอยู่โรงเรียนเก่าครับ แล้วเป็นวงที่ผมมีความทรงจำดีๆร่วมด้วย แล้วก็เคยไปแข่งชนะเลิศศิลปหัตถกรรมเมื่อปีที่แล้วครับ ก็เลยอยากจะใช้ชื่อนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วชุดวันนี้เนี่ยเราแต่งเหมือนกันหมดเลย มันบ่งบอกถึงอะไรเหรอคะ
ถึง ความเข้มขรึงครับ แล้วก็มีความแบบเก็บทรง มืดๆหน่อยครับ
มีคลิปลุกด้วยแล้ววงนี้เนี่ยรวมตัวกันได้ยังไง
เริ่มจากพวกเราทุกคนเนี่ยอยู่วงโยธวาทิตครับ แล้วก็รวมตัวกันมาเพื่อจะมาสร้างวงมาแข่งครับ
แล้วใครเป็นคนชวนใครก่อน
เริ่มจากผมชวน กันก่อนครับ แล้วก็เริ่มชวนน้องๆทุกคนเข้ามาครับ
แล้วกว่าจะลงตัวเนี่ยสมาชิกเปลี่ยนตลอดเลยค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยลงตัวกันหรือยัง
ลงตัวแล้วครับ แต่ก่อนก็สมาชิกไม่ลงตัวเลย ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
แล้วถ้าเปรียบความรู้สึกตอนนี้กับเพลงอะค่ะ เอาเพลงอะไรดี
อืม
เพลงตัวเองนิดนึงสิ พูดเลย5 4 3 2 1ไม่มีอะไรนะ5 4 3 2 1
ก็จะเปรียบเพลงที่พวกผมเล่นครับคือเพลงนาหน้าทองครับ
แล้วในสมาชิกเนี่ยเคยทะเลาะกันบ้างไหม
มีบ้างครับเรื่องมาสายแบบนี้ครับ
แล้วแนวเพลงที่ชอบเนี่ยเป็นแนวอะไรคะ หรือว่ามีไอดอลที่ชอบไหม
มีครับเป็นไอดอลเกี่ยวกับวงวงหนึ่งครับที่เป็นวงกะลัดแบนด์ครับ
ชื่อวงอะไร
เพลงเราเล่นเพลงแนวฟิวชั่น
เล่นแนวฟิวชั่นครับ
แล้วความคิดในวงนี้เนี่ยคิดว่าวงไหนน่ากลัวที่สุดใน BSJ Music
ผมก็คิดว่าทุกวงก็มี เอกลักษณ์แล้วก็ความเก่งแตกต่างกันนะครับแต่ผมคิดว่าวงที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือวงพวกผมครับแต่ไม่ได้บอกว่าพวกผมเก่งนะเป็นเพราะว่า วงอื่นเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าวงอื่นเป็นยังไงแต่เรารู้ว่าเราเนี่ยเป็นยังไง เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็กลัวว่า ตัวเองเนี่ยจะทำออกมาได้ไม่ดีเท่าคนอื่นครับ เราเลยกลัวตัวเองที่สุดครับ
ขอมุกตลกหนึ่งมุกได้ไหมคะ โชว์หน่อย
เดี๋ยววันนี้ให้ผมให้น้องผมเล่นเลยครับ พร้อมนะปอ พอเลย เดี๋ยวเล่นผวนคำ ชายเมียง ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
ชายสี่
มีเขียว
และชายน้อย ชายน้อย
โอเคค่ะแล้ววงนี้เนี่ยมีใครโสดบ้างคะไหนขอดูคนโสดหน่อยยกมือหน่อยได้ไหม
คนเลยครับ
เฮ้ยออฟมึงไม่น่าโสดนะเว้ย ออฟไม่น่าโสดนะ
แล้วทำไมถึงโสดล่ะคะนิยามความโสดคืออะไร
ในผมเนาะความโสดก็ การที่เรา ไม่มี คนรักด้วยไม่มีโอ้โห ก็คือเรา ก็คือไม่มีแฟนแต่ว่าความโสดจริงๆก็คือเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามีความสงบครับ ผมรู้สึกว่าการที่ผมไม่มีแฟนมันก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับชีวิตผมอยู่แล้วครับ
อืมแล้วคนอื่นๆว่ายังไงบ้างคะ
น้องผมเลยนะครับเนี่ย
ไม่ได้อยากมีอะ
ต้องคนนี้ครับ
ก็ ไม่อยากมีเหมือนกันครับ
อืม
แต่ก็อยากมีนะ ก็ไม่อยากมี
ติดต่อได้นะครับเอา เปิดวาร์ป
ไม่มีวะ
เปิดวาร์ปโชว์หน่อยค่ะเปิดวาร์ปโชว์หน่อย
เปิดวาร์ป IG
อืม
ติดต่อหลังไมค์ได้
แล้วตื่นเต้นไหมคะวงนี้กับการประกวดครั้งแรก
ไม่ค่อยสักเท่าไหร่ครับเพราะแต่ละคนก็เคยมีประสบการณ์ในการประกวดที่อื่นแล้วครับ
อืมแล้วสุดท้ายเนี่ยขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับวงพวกผมด้วยนะครับ Emergency ครับผม
เย้ ค่ะขอบคุณค่ะ